วันนี้เราก็จะมาเล่น แมปหลบหนีโรงพยาบาลนะ ก็ดูมันจะเป็นยังไงเนาะ ก็รอดู ก่อน มาแล้ว แล้วก็นี่ไง เรามาแล้ว ตัวเราก็จะเป็นแบบนี้เลย จะเป็นแบบนี้ อ๋อเราอันนี้ อ่ะเลเซอร์เราต้องหลบ เราต้องปิดสวิตช์เลเซอร์หรอ ฟังไม่รู้เรื่อง ได้แล้ว เอาเฮ้ย คือไร นี่แน่ เซฟ ไปกระโดดไปเลย โอ้แหลกแหลกแหลก อันนี้ใช้ไม่ได้อันนี้ใช้ไม่ได้อันนี้ใช้ไม่ได้โอเคเซฟแล้วไปด่านต่อไปอันนี้ก็จะเป็นด่านเลเซอร์เหมือนกัน ถึงแล้วอันนี้ด่านอะไรเนี่ย น่าจะเป็นด่านโครงกระดูกที่เขาใช้เอ็กซเรย์อะ โครงกระดูกยักษ์ เราต้องไปที่โครงกระดูกยักษ์ เอาเฮ้ยตายได้ไงอะ ปีที่ ด่านที่แล้ว อุ้ยโครงกระดูก เอา ตายได้ไงอะ สาเสี่ยงชีวิตมาได้ ตั้งนานนี่ไหนเห็นไหม มันมันชอบเป็นอย่างนี้ ด่านนี้เล่นเท่าไหร่ก็ยากตลอดเลยอะ เห็นไหม ผ่านแล้ว อีกเซฟที่หกก็เก็บเงินก่อน อันนี้เขาน่าจะให้เดินตรงเลเซอร์เนาะ ก็เดินไปเลยจ้า ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอเคถึงแล้ ว save save ด่านนี้น่าจะให้กระโดดนะ ปึ๊บก็กระโดดไปเลย เอาเฮ้ย คือต้องเล่นแบบเนี้ย ได้แล้ว ด่านนี้เวทีที่แปด สิ่งสีชมพูมันคืออะไร ก็คือเข็มฉีดยาสีชมพูไง อ้าว เอาตายเลย ยังไม่ได้ทำอะไรตายแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บอุ้ยเกือบเกือบตกอุ้ยเกือบ เกือบ โอเค โอเค เรามาถึงตรงนี้แล้ว อะไรหรอ ลาวา เติม ลงไปเท่านั้นหรอ ฉันต้องลงไปอ่ะ ลงไปก็ลงไป โอ้ผม ไม่เจ็บขาหรอ โอเค ถึงเวทีที่เก้าละ คืออะไร อ่า คือเขาให้กระโดดที่กระดูกตรงนี้ใช่ไหม โอเค จัดไป กระโดดเลย กระโดดไปเลย เลย ถ้าคลิปนี้ มีเสียง ขัดหรือเสียงกวนก็ขออภัยด้วยนะ ถึงแล้ว เก็บเงินก่อน ตรงนี้น่าจะเป็นบันไดนะ ขึ้นไปเลย มาถึงแล้วจุดเซฟที่ สิบ สีเหลืองทำให้วิ่งเร็วอีกแล้ว ตรงนี้เหรอ ว้าววิ่งเร็วเลย ขอวิ่งเร็วไปเลย วิววิว โอ้โห อันนี้คือยากอยู่เด้อ ไม่ใช่ง่ายๆไหนแม่ ตายเลย ได้ ฉันจะ ไป แต่ทำให้ได้ ใกล้จะถึงแล้ว ถึงแล้ว โอ้โห คือเอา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  อ๋อ ถึงแล้ว นี่เขาทำอะไร ให้ขึ้นไปที่ลิฟต์หรอ ไปขึ้นไป ขึ้นมาแล้ว นี่คือด่านอะไรอะ คืออะไร เอิ่ม เดี๋ยว เข้าไปยังไงอะ เดี๋ยวช่วยด้วย ไอ้ทำยังไงอะ น่าจะมีทางทางทาง โอ้นี่ กว่าเราจะรู้ได้ก็นานเลย ตาบอดเหรอ คุณ ฟัน ทำไรอะ โอ้โห คือต้องเข้าไปในปากเหรอ ไม่เข้าใจ เข้าไปเลย เขากินเราเข้ามาเลย โอเค สไลด์ขึ้นเลย เอาเฮ้ย อะไรวะ อ๋อ โอเค ลงไปเลย เอาตายได้ไงอะ งั้นไงงั้นนะ
ขอจากของแม่เด้อเพราะว่า
โอเค ลงไปเลย
ยังไม่รู้
ไปไปไป ถึงแล้ว เราก็ต้องตายอยู่ดีเพราะว่าเรานี้ กว่าจะสไลด์ลงมาตรงนี้ได้ก็นานเลย อันนี้ค่อยขึ้นไป ไปกระโดดขึ้นไปเลยทุกคนแต่ยอมแพ้เลย ไม่น่าจะเป็น ไม่รู้อ่ะ ยี่อันนี้เป็นหัวใจเนาะ ติดติดเลยอะ ถึงแล้ว เอ้า เมื่อกี้เรากระโดดแล้วนะ น่าจะแหลก เพื่อนไปเลยเพื่อน ก็ขึ้นไปแบบตายละ ขึ้นไปทีเดียวตายแล้วอะไรวะเนี่ย วี ไอ พี อ๋อตัวนี้มันต้องกระโดดแบบ ชิดๆเพราะว่ามันอะ ห่างเกิน นี่เกือบตกอะ ถึงแล้วอันนี้เป็นอะไร อะ อ๋อ ถึงแล้ว อันนี้น่าจะเป็นกระดูกนะ โอ้โห กระดูก กระโดดขึ้นไปเลย ว้าว ว้าว ถึงแล้ว โอเค แล้วก็เก็บไปก่อนเลย เหรียญที่เจ็ด เลือกอะไรอ่ะ ตัวนี้ โอ้ตัวนี้ เพื่อนไปเลยเพื่อน ต่อไปอะไรอ่ะ โอเค ตัวนี้ เอาเพื่อนไป โอเค ตัวนี้ถูก เพื่อนรู้ได้ไงอ่ะ ทุกคนเราโง่มาก ถึงอันนี้น่าจะเป็นกระดูกซี่โครงนะ เอาเราตายได้ไงอะ เดี๋ยว help please ตายได้ไงอะ เห็นไหม รำคาญตัวนี้อะ ยากเกินไปไหมซี่โครง กระจก เสียวน่าเห็นไหมทุกคน ยากเกินไปไหม ฟองคือเรา อุ้ยเราตายมาตั้งสามรอบแล้วว่ะทุกคน แต่เราไม่ยอมแพ้ ไปไป อย่ายอมแพ้นะเบเกอร์ โอ้เบคอน ไปเลย ไป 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 เกือบเกือบ ไปเลย เอาเฮ้ยทำไมมันตายอ่ะ ขอ ผ่านสักทีทุกคน ว่าเราจะผ่านโคตรนานเลย
มาสเกตา
เก็บเหรียญด้วย อันนี้น่าจะเป็นซี่โครงให้กระดูกนะ ปีซี่โครงขึ้นไป มันก็อันนี้สิ ขึ้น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  โอ้โห หัวใจ ขึ้นไปเร็วๆสิ ถึงแล้ว
มาสเกตา
โอเค ผ่านมาแล้ว ต้นไม้ เดี๋ยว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 จะโหดเกินไปไหม ไป อ้าว คืออะไรอะ อ้าว ตกลงมาเลย คืออะไร อันนี้เขาให้ไปไหน เดินไป เก็บเหรียญ เหรียญที่สิบนาที ทีทุกคนดูสิ น้ำเขียวเต็มเลย เอา สนุนเขอะขระ ไปกระโดดข้ามข้อไป เราจะไม่ยอมแพ้ชีวิตนี้ โอ้ นี่ไปถึงนั้นเลยเหรอ ไปกระโดดเลยไปเลยเราไม่ยอมแพ้ ไปไปถึงแล้วกระโดดขึ้นเลย เย้ เย้เราชนะแล้ว ใครหมุนเหรอ หมุน ขอให้ได้แบบทรงผมอะ ทรงผม เย้ เล่เราได้ทรงผมแล้ว คืออะไร โอเค เอาเฮ้ยทรงผมซอกันเฉย กำลังกระโดด ไปเลย ผู้นี่นะคะ เอาเสื้อป๊อปอินเลยทำไมเรามีขาด เดี๋ยว อะไรเนี่ย โอเคแค่นี้นะ บ๊ายบาย